เดี๋ยวเยอะแล้วจะจับทางไม่ถูกนะ คือหลักๆคือเอาจิตมาอยู่กับลมหายใจเข้าออกแล้วก็ คอยละความเพลิน นะ รู้ลมหายใจให้มากเข้าไว้ พระศาสดาตรัสว่ายิ่งมากยิ่งดี อย่างน้อยขอช่วงเวลาลัดนิ้วมือ แทนที่จะปล่อยให้จิตมันเพลินไปกับความคิด ก็พยายามดึงกลับมา ละความเพลินกลับมาที่เสาเขื่อนเสาหลักของเราคืออานาปานสติที่พระองค์ตรัสว่าเป็นเสาเขื่อนเสาหลักของจิต